เอาป่ะได้หมดเอาดิมาดิกูไม่ต้องกด skill กูไม่ง้อ skill แบบเนี้ยกูไม่ง้อกูใช้พลังตัว F ของกูฝีมือของกูมันเก่งอยู่แล้วปะวะเออแตกสองในเวลาสั้นครับผมเวฟนาวินไปใช้ skill เล็กหนึ่งโอ้โห มัดปืนยางยืดเอามือไปต่อยบอลเด้งกลับโอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิวะพลังที่มีประโยชน์อ่ะกูใช้ตีกลับมาแล้วกูต่อยอัดกลับไปหนึ่งทีโดนไปครับผม <laughs> มันเสียนะเมื่อกี้มันเสียหัวใจเลยทุกคน <laughs> งงดิงงดิเอาเอาเอาใช่ไหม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 อย่ามาเล่นซอยเอฟกับกูนะกูอะสุดยอดแชมป์เบสบอลนะขอบอกเอาอะไรก็ผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟ น้ะของเราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Death Ball นะครับผมเป็นเหมือน map เบสบอลเลยทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมีอนิเมะเพิ่มเข้ามาผมไม่เหมือนเบสบอลเบสบอลไม่มีอนิเมะนะแต่ว่าไอ Death Ball ที่มันมีอนิเมะทุกคนดูดิลูฟี่โงกุลเนี่ยแล้วก็เอออันนี้คืออะไรวะไซตามะหรอวะ what the heck ไม่ใช่ไซตามะปะไม่รู้อะผมไม่รู้จักนะผมผมรู้จักแต่ลูฟี่เรื่องเดียวนะมันเหมือนจะมี buff ด้วยทุกคนตัวละครอ่ะมี buff มีพลังครับผมโอ้โหต่างจากเบสบอลจัดๆนะและเห็นอีกอย่างหนึ่งตอนเข้ามาดูผลปีศาจโอ้ my god ผมโคตรเบียวผลปีศาจในวันพีซเลยทุกคน I love it I love it ผมแต่เหมือนจะเป็นของที่ช่วย buff นะ buff gem buff โชค buff เอ็กซ์ พี นะครับผมเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าของ buff ของเอาไว้ช่วยเล่นนะอันนี้คือสุ่มการ์ดหรือว่าใช้ Robux สุ่มการ์ดว้าวเราสามารถสุ่มการ์ดเพื่อเอาแชมเปี้ยนไปเล่นได้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม สองพัน gem กูมี สองพันห้าร้อย กูขอสักสักตัวได้ไหมเออสักตัว open มาอ๋อไม่ใช่มันคืออาวุธนี่ว่าแล้วคือ common หมดเลยไงโคตรกากเปิดมาดิได้ดาบมาอันหนึ่งครับผมดาบช่วย buff ไหมกูถามหน่อยไม่ได้ช่วย buff อะไรแค่เท่ๆเฉยๆนะผมอ่ะผมเพิ่งเข้าเกมมาครั้งแรกนะแล้วผมสุ่มได้ไอตัวเนี้ยมาผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรอ่ะผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะทุกคนช่างมาแล้วกันเดี๋ยวเรารอเข้าสู่สนามรบดีกว่านะผมไม่เหมือนเบสบอลนะบอกเลยว่าเบสบอล skill มันจะเลือกนะผมแต่ว่าคือไออันเนี้ยแม่งดูดิอันแรกเป็น defense นะผมอันที่สองเป็น dash อันที่สามถึงสี่เนี่ยไอเลขหนึ่งถึงสี่เนี่ยทุกคนคือ skill เว้ยคือแม่งยกทั้งขโยงมาไว้ในนี้เลยถ้าเบสบอลคือให้เลือกอันใดอันหนึ่งใช่ไหมล่ะแต่ Death Ball คือแบบทุก skill ทุกคนสามารถกดได้ What the heck โคตรโกงเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดมันฮาและเกรียนกว่าเบสบอลขนาดไหนนะครับผมนี่เป็นการเล่นครั้งแรกขอบอกไว้เลยงานนี้มีฮาแน่นอน <laughs> มาเข้าสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยนะผมและอีกอย่างหนึ่งที่มันเดี๋ยวมัน what the heck what the heck อะไรวะมันมาหากูเลย อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกับเบสบอลนะผมจะเห็นได้ว่าข้างบนมีเลือดสามครั้งนะเราสามารถโดนบอลได้ถึงสามครั้งนะครับผมถึงจะตายนะต่างกับเบสบอลที่โดนครั้งเดียวแล้วน็อกนะครับผมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้รู้สึกว่าบอลมันค่อนข้างที่จะไม่กวนติงด้วยนะผมมันอ้อมได้ด้วยนะเกมเนี้ยเออบอลมันอ้อมแล้วก็ชิ่งกำแพงได้ด้วยนะไม่เหมือนกับเบสบอลอีกนะผมแม่กูว่าแม่งคนละเกมกันแหละเราเลิกพูดถึงเบสบอลกันดีกว่าเรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าเกมนี้มันเล่นยังไงกด skill ที่หนึ่ง fake ball คืออะไรวะ fake ball คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นบอลหลอกนะซึ่งเราจะต้องให้บอลส่งมาหาเราก่อน skill ที่สอง
โอเค
fade อ๋อ dash โอเคโอเคกด Q เอาไว้ dash นะครับผมและอันที่สามอ่ะเฮ้ยอันที่สามคือตาบอดแล้วกูอะไรของกูกูโดนอีกทีหนึ่งแล้วไงและกูกำลังจะตายเร็วๆนี้ไงคือแบบกูต้องเรียนรู้ skill ใหม่เลขสี่คือเอ่อ portal portal เอ่อ portal แล้ว portal แล้วยังไงวะ what the heck กูต้องไปอ่านคู่มือวิธีเล่นเนี่ยกูถามเลยดิผมคิดว่าตัวละครอะแต่ละตัวดูดิพลังมันแบบโอ้โหโคตรเท่เฮ้ยผมใช้แล้ว skill ที่หนึ่ง fake ball นี่โอ้โหมันใช้เป็นพลัง fake ball แบบนี้นี่เองกูเข้าใจกดเลขสอง dash เออโอเคคืออะไรไม่รู้กดเลขสามตาบอดกูอะไรไม่รู้กูไม่รู้กูกดแม่งมั่วหมดแหละกดเลขสี่ปึ๊บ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 อะไรวะมันเพื่ออะไรของมันกูไม่เข้าใจ skill แต่ละอันมันทำอะไรได้ไม่รู้กูรู้แค่ว่ากูกดก่อนตีพอแล้วกันจบ fake ball อือหือโดนไปดิพ่อหนมโดนไปดิพ่อหนมโอเคมาบอลมาหาผม fade เฮ้ยกู fade เพื่ออะไรล่ะกู fade เพื่ออะไรวะ fade เอาไว้ warp นี่ว่าไม่จำเป็นหรอกไอเนี่ยเฮ้ยแล้วก็ตีเข้าไปเฮ้ยบิงเกิดอะไรขึ้นวะเอาจริงนะผมยังค่อนข้างงงพลังอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าไม่ต้องไปใช้แม่งได้ไหมเออใช้แค่ dash กับ defense พอกูกูกูเชื่อว่าแค่การกดบล็อกของกูอะเก่งพอไม่จำเป็นต้องไปใช้พลังเฮ้ยตอนเนี้ยผมจะคว้าแชมป์ให้ทุกคนดูไม่จำเป็นต้องไปกดอะไรนะอะไร fake บอล fake ball นั่นแหละมากูจะเอาแชมป์ให้ดูโดยที่กูไม่กดอะไรเลยอะมาดิกูจะขอกดแค่ fake ball แล้วกันเพราะว่ามันดูใช้ง่ายที่สุดและอันอื่นกูใช้ไม่เป็นเลยสักอันนะเอาจริงเออไป fake ball ก็คือแยกบอลเป็นสองลูกให้ฝ่ายศัตรูสับสนนะครับผมคอยดูนะผมจะเอาแชมป์โดยที่ไม่ง้อไอ้ skill หนึ่งสองสามอ่ะเพราะว่ากูเล่นไม่เป็นไงเออกูไม่รู้ไงว่าไอตัวละครที่กูได้อ่ะมันทำอะไรเป็นบ้างเฮ้ยปึ๊บอย่าโค้งพ่อหนุ่มอย่าโค้งไม่ชอบไม่ชอบเออผมจะกองกดเลขสามนะเห็นปะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยมันเพื่ออะไรวะและ skill เลขสี่ portal เนี่ยเอาไว้เพื่ออะไรวะทุกคนอ๋อเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมก็เปิดปุ๊บแล้วผมตีบอลบอลไปโผล่ที่ portal เหรอวะเฮ้ย น่าสนใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที เช็คเช็คเช็คขออีกทีเช็ค สมมุติกูกาง portal ตรงนี้ โอเคกาง portal เอาไว้ และใครก็ได้ส่งบอลมาเออส่งบอลมาส่งบอลมา ส่งบอลตีบอลปุ๊บ โอเค บอลไปโผล่ที่ portal บอลไปโผล่ที่ portal ที่กูวางไว้ I get it และ
โอเค
I get it แสดงว่ากูต้องไปวางใกล้ๆกับฝ่ายศัตรูไง มันจะได้แบบไปกระแทกหน้า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าบอลมันจะไปเล็งที่คนไหนอีกแต่โอ้ยไร้ค่าเป็นพลังที่ไร้ค่ามาก กูบอกเลยกูจะเอาชนะโดยที่ โดยที่ โดยที่ เอ่อ โดยที่ไม่กดอะไรให้ดูคนเดียวมึงคอยดูการกด skill F กูละกัน มึงคอยดูการกด skill F กูละกัน มึงคอยดู กูยังเลือดเต็มสามนะ มึงคอยดู ไอ้พลังตาบอดนี่มันช่วยอะไรวะ เอาจริงๆนะ กูไม่รู้ โอ้โห ไอ้เลขสามเนี่ย มันช่วยอะไรทุกคน ใครรู้บ้างวะแม่งเฮ้ย กูกาง portal แล้วกูก็โบกไง เออ แตกเรียบร้อยครับผมเหลือตัวตัวนะ มา fake ball ไป ลุย ลุย เออ มาดิ มาดิฮึบเออ มาดิ มาดิ มา เฮ้ย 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 อย่ามาอ้อมหลัง บอลแม่งอ้อมหลังได้ด้วย โคตรโกงเกมเนี้ย โกงเกิน โกงเกิน มาดิ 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 fake ball เออไม่ใช่ไม่ใช่กูกดผิด กูกดผิด fake ball ไง อย่ามา ได้หมดถ้าสดชื่น ระวังลื่นด้วยถ้าสดจัดนะครับผม ฮึบ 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 เอาอ่ะ เอาป่ะ ได้หมด เอาดิ มาดิ กูไม่ต้องกด skill กูไม่ง้อ skill แบบเนี้ย กูไม่ง้อ กูใช้พลังตัว F ของกู ฝีมือของกู มันเก่งอยู่แล้วปะวะ เออ แตกสองในเวลาสั้นครับผม เวฟ น้า win ไปนะ คือไอ้ skill หนึ่งสองสามสี่อ่ะ ไม่ได้ไปกด เราเล่นแค่ F Q F Q F Q Defense Dash Defense Dash แค่นี้พอ เล่นได้แค่นี้ก็ไปได้ทุก map แล้วนะ เออ มา กูขอแก้มืออีกที เหลือสี่คนในสนามนะครับผม มาดูดิว่ากูจะแชมป์อีกไหมตาเนี้ยกูกาง portal ไว้กลาง map ก่อนเลยละกัน มาส่งมาให้กูลูกบอลจะได้ไปโผล่ portal แล้วมึงก็จะเสียจังหวะไงเฮ้ยมันมันการได้เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งครับผม ไม่ได้เป็นฝีมือผมนะ fake ball fade ไอ้พลังที่สามกูช่างมาแล้วไม่สนใจแล้วจะเล่น fake ball กับ fade นะครับผมโอ้ยเหลือตัวตัวว่ะเหลือตัวตัว fake ball ไปก่อนเลยหนึ่งโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจใจเย็นเย็น fade หนีก่อนหนีก่อนขอหนีก่อนขอหนีก่อนใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปเอาปะล่ะเอาปะล่ะคือจะประชิดตัวอย่างนั้นว่างั้นจะประชิดตัวเฮ้ยจะประชิดตัวจะประชิดตัวว่างั้นกูได้มาดิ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 โอ้โหยังไม่ได้แบบตึงมือเลยจะประชิดตัวยังไม่ได้ตึงมือเลยขอแบบตึงๆในแบบ player base ball นะไหมอะ player base ball นี่คือน่ากลัวมากนะครับผมมี gem อยู่ ห้าพัน ว่ะผมจะเอามาสุ่มตัวได้ที่ไหนอ่ะอันนี้คือ อาวุธหรือตัววะผมอยากรู้เออถ้าเป็นตัวกูว่ากูต้องซื้อว่ะกูรอเก็บตังค์เฮ้ยกูซื้อลูฟี่ได้ ห้าพัน gem จัดไปดิอยากเล่นลูฟี่เรียบร้อยว้าวได้ลูฟี่แล้วว่ะเออพลังมันไม่เหมือนกันนี่ไงเห็นปะถ้าผมเป็นตัวซ้ายเนี่ยดูพลังข้างล่างมีสี่อันถ้าผมเป็นตัวลูฟี่เนี่ยเออไม่ใช่ลูฟี่มันอ่านลูฟิลเหรอ ลูฟิลเหรอหลบลิขสิทธิ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเวลด้วยนะจะต้องทำเวลเพื่อปลดล็อกโอ้โหได้มากูเล่นลูฟี่เพราะกูเบียวลูฟี่เรื่องเดียวกูดูไททันกับลูฟี่ แค่นั้นแหละใช่ เรื่องอื่นกูไม่เคยดูเลยพลังที่หนึ่งนี่กูว่ายืดแขนแน่กูรอลงสนามเลยใช้ skill เลขหนึ่งโอ้โห มัดปืนยางยืดเอามือไปต่อยบอลเด้งกลับโอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิวะพลังที่มีประโยชน์อะไม่เหมือนกับอีตัวเมื่อกี้คือแบบ what the heck เล่นไม่เป็น fake บอลก็แบบหลอกคนอื่นไม่ได้นะครับผมต้องอย่างนี้ถ้าเวลยี่สิบนี่พลังอะไรวะเฮ้ยคนเล่นลูฟี่เยอะอยู่เนี่ยโอ้โหลูฟี่อีกแล้ว what the heck แต่ cooldown นานโอ้ยกดกดเร็วไปกดเร็วไปโทษทีลูฟี่เออไปเลยบินไปเลยอย่างเงี้ยแจมอย่างเงี้ยแจมกูโคตรเบียวเลยนะ เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมมีพลังสามชีวิตนะถ้าพลาดครั้งหนึ่งไม่ตายทันทีไม่เหมือนเบสบอลต้องมารอจบเกมเสียเวลาอีกนะครับผม เจ๋งอันนี้เจ๋งออกแบบได้ดีผนวกกับเอาอนิเมะเข้ามาประกอบนะว่าแต่ละตัวมีพลังอะไรก็เอามาบวกใช้ซะก็เท่ไปอีกต่อยแม่งเลยไง โอ้โห แล้วแบบตีบอลจากระยะไกลนะครับผมมันปืนยางยืดไปดิเหลือสามคนว่ะมาเฮ้ยโอ้ยวาร์ปได้ว่าแต่เฮกพลังอะไรวะเมื่อกี้มาดิเอาบ่จะจะเอาใช่ไหมจะเอา เฮ้ย what the heck มันชิงกำแพงเฮ้ยมึงอย่าชิงกำแพงดิกูจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วกูตายแล้วไม่จะแล้วมาเหลือสามคนในสนามครับผมผมยังเลือดเต็มร้อยอยู่นะกูเก็บพลังมัดปืนยางยืดเอาไว้ใช้ตอนตัวตัวดีกว่า <laughs> ตัวตัวแล้วกูใช้ตีกลับมาแล้วกูต่อยอัดกลับไปหนึ่งทีโดนไปครับผม <laughs> มันเสียนะเมื่อกี้มันเสียหัวใจเลยทุกคน <laughs> งงดิงงดิเอาเอาเอาใช่ไหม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 อย่ามาเล่นซอยเอฟกับกูนะกูอะสุดยอดแชมป์เบสบอลนะขอบอกสนุกดีวะทุกคนเล่นมันเพลินเลยนะมันเอาพลังแบบของแต่ละอนิเมะแต่ละตัวมาใช้ในเกมนี้มันก็เลยแบบดูเท่ดูอะไรไปอีกนะครับผมเหลือสามคนนะเดี๋ยวผมจะปิดจ็อบ ให้มันจบจบไปแล้วนะครับผมก็หอมปากหอมคอนะผมสำหรับคลิปนี้ใน Death Ball นะครับผมลองมาเล่นกันได้นะ น่าสนใจ เพิ่มขึ้นเยอะ เพราะว่ามันเอา skill ของอนิเมะมาเล่นด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยกูกดล่วงหน้า กูกดล่วงหน้าไปแล้วกูใช้ต่อยแม่งเลยไม่สนใจ กูกด F เบิลกูกดเลขหนึ่งต่อย เฮ้ย what the heck warp ได้ด้วย what the heck อย่าโค้ง อย่าโค้งพี่ พี่อย่าโค้ง บอลมันโค้งเห็นปะเห็นบอลมันโค้งไหม ก็เลยแบบเสี่ยงตายนิดนึงนะครับผม เฮ้ย ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ โอ้ย อย่าโค้ง โอ้ย อย่าโค้งดิหัวใจจะวาย อย่าโค้ง มันจะโค้งไปไหนล่ะพี่วู้มันจะโค้งไปไหนนะจ๊ะ เออ โดนไปหนึ่ง สวย สวย นะ ถ้ามีอะไรก็สามารถ เฮ้ย กูลืมกดตัว F กูลืมกดตัว F กูกดตัว Q ทำไมอะถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบนี้นะ จะขอทิ้งลิงก์ map เอาไว้ใต้คลิปนะผม เฮ้ย ตัวตัวแล้วว่ะว้าวตกมาตกมาฮึบเอ้ย โดน โคตรเกรียนอะไอ้มัดปืนยางยืดเนี่ย โอ้โห เกรียนจริง นะ นั่นแหละนะผมถ้าอยากเล่นแบบนี้ผมใต้คลิปเลยนะผมลองมาเล่นดูกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye